สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ออกมานอกสถานที่เพราะวันนี้เป็นวันสุดยอดฉลองมหกรรมฟุตบอล 45 ปีของช่อง 3 นะครับทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรแน่นอนเราจัดหนักจัดไปไม่เหมือนใคร ความสุขบุกโลกจริงๆครับก่อนฟุตบอลจะเริ่มนะครับก็มีกิจกรรมหน้างานมีบูธต่างๆนะครับโดยเฉพาะบนเวทีใหญ่นี่มีแฟนๆครอบครัวข่าวมากันเพียบฮะช็อตเด็ดของพวกเราก็คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จะแจกตั๋วให้กับแฟนๆคนไหนก็ตามที่ขึ้นมาเต้นมันสุดรับไปเลยตั๋วดีสุดมันเลยมีการแดนซ์กระจายแบบนี้ แต่เด็ดสุดคุณผู้ชมครับต้องคนนี้ฮะ เอาพร้อมเข้าสนามกันหรือยัง นี่คือช่วงของการเดินพาเหรดนะครับพิธีกรในงานฮะ พี่กะละแมกับน้าเน็กนะครับ นี่ฮะเปิดฉากออกมาด้วยดาราสาวสวยครับยาย่ามากกี้ริต้าพลอยเชอร์มานเจนนี่เชอรี่โอ้โหแต่ที่สวยเลิศไม่แพ้ดาราเลยก็คือขบวนของสาวสวยพิธีกรของเรานะครับที่มาในธีมอวกาศอวกาศนี่ครับคุณผู้ชมครับคุณไบรท์นะฮะคุณเอิ้นคุณซีฉัตรปวีนะครับและคุณปูมินดานะครับนี่ระหว่างเราเดินนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเสียงกรี๊ดดังมาก ตรงไหนดังสุดก็เตะบอลแจกตรงนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับจากนั้นเข้าสู่ช่วงไฮไลท์สุดสำคัญครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับคุณประวิตรมาลีนนท์นะครับนายใหญ่แห่งช่อง 3 ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจนักฟุตบอลถึงในห้องแต่งตัวเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับในปีนี้ผมโชคดีนะฮะได้เป็นกองหน้าของทีมน้ำเงินครับทีมขาวก็เลยส่งผู้ชายคนนี้มาเป็นกองหน้าของสีขาวตีดีดิ้งติ้งติงนี่ครับพี่กิติแห่งข่าว3มิติจากปกติคุณกิติที่ว่ายิงเข้าท่าดีใจเป็นยังไง
ยิงเข้าก็ต้องไหว้ครับไหว้รอบสนามครับ
ยิงเข้าไปคุณกิติเซโอ เขามันไงนะพี่ก็จะอย่างนั้น
เราไหว้ก่อนแล้วเราค่อยแสดงความดี
เราว่าแล้วเราค่อยบ้าทีหลัง
ใช่ใช่
นี่โอ้โหพี่พอยิงเข้าอ่ะลืมเหม็นไหว้เลย <laughs> คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมลงสนามแล้วก็ดูทุกช็อตเด็ดในการแข่งขันฟุตบอลรวมดารารวมไปถึง battle การเต้นในสนามของ 6 คู่จิ้น <laughs> พรุ่งนี้ 17:15 น.ชอทเด็ด กีฬาแชมป์